คุณเคยนอนกับคู่ชีวิต แล้วได้ยินเสียงกรนของตัวเองจนสะดุ้งตื่นไหม หรือบางครั้งคนข้างๆบ่นว่ากรนดังทุกคืน แต่คุณกลับไม่รู้ตัว หลายคนคิดว่ากรนเป็นเรื่องปกติ แค่เสียงขำๆหรือรบกวนคนข้างๆ แต่ความจริงกรนสามารถบอกอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับสุขภาพของคุณได้ ลองนึกภาพง่ายๆว่า ทางเดินหายใจเหมือนท่อที่ลมต้องผ่าน ถ้าท่อถูกบีบหรือหดตัวเพียงชั่วขณะ ลมก็ผ่านได้ยาก กรนจึงเกิดขึ้น และถ้าเกิดขึ้นซ้ำหลายครั้งในตอนนอน ร่างกายของคุณต้องตื่นขึ้นเล็กๆ เพื่อให้หายใจต่อไป แม้คุณจะไม่รู้ตัว หลายครั้งเสียงกรนที่เราเห็นเป็นเรื่องขำๆ อาจเป็นสัญญาณของภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ หรือ OSA ซึ่งหมายถึงร่างกายหยุดหายใจชั่วขณะในตอนนอน และนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลย ลองนึกถึงสถานการณ์ชีวิตจริง คุณนอนหงายหลังจากดื่มไวน์หนึ่งแก้ว กล้ามเนื้อคอคลายตัว ลิ้นตกไปด้านหลังปิดทางเดินหายใจ คุณหยุดหายใจ 20 วินาที สมองสั่งให้ตื่นเล็กน้อยเพื่อให้หายใจต่อ คุณไม่รู้ตัว แต่หัวใจปั๊มแรงขึ้นเพื่อส่งออกซิเจน คืนหนึ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายร้อยครั้ง สมองไม่ได้พักเต็มที่ ร่างกายสะสมความเครียด
ภาวะ OSA คือภาวะที่ทางเดินหายใจส่วนบนถูกอุดชั่วขณะในตอนนอน ทำให้ร่างกายหยุดหายใจสั้นๆ หลายครั้งต่อคืน แม้คุณจะไม่รู้ตัว ทำไมถึงเกิด OSA 1. กล้ามเนื้อคอหย่อนตัว ขณะหลับ กล้ามเนื้อคอคลายตัวมากขึ้น หากลิ้นหรือเนื้อรอบคอหย่อนลง จะปิดทางเดินหายใจบางส่วนหรือทั้งหมด ผลอากาศผ่านยาก จึงเกิดเสียงกรนและหยุดหายใจชั่วคราว 2. โครงสร้างร่างกายบางอย่างเพิ่มความเสี่ยง คอหนา ขากรรไกรเล็ก เพดานอ่อนยาวเกินไป น้ำหนักเกินทำให้มีไขมันสะสมรอบคอ ทำให้ทางเดินหายใจแคบ 3. ปัจจัยอื่น ๆ แอลกอฮอล์หรือยานอนหลับทำให้กล้ามเนื้อคอคลายตัวมากขึ้น อายุทำให้กล้ามเนื้อคอหย่อนตัวตามวัย เพศชายมีความเสี่ยงสูงกว่า แต่ผู้หญิงก็เกิดได้ โดยเฉพาะหลังหมดประจำเดือน
ผลลัพธ์จาก OSA ต่อร่างกาย 1. หยุดหายใจชั่วขณะ แต่ละครั้งอาจอยู่ 10-30 วินาที และเกิดหลายร้อยครั้งต่อคืน 2. ออกซิเจนในเลือดลดลง สมองต้องตื่นเล็กๆ เพื่อให้ร่างกายหายใจต่อ หลับไม่ลึก ง่วงตอนกลางวัน 3. หัวใจทำงานหนัก แต่ละครั้งที่สมองตื่นเพื่อหายใจ หัวใจต้องปั๊มเลือดแรงขึ้น เพิ่มความเสี่ยงต่อความดันโลหิตสูง โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคหัวใจ
ตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพชัด สมมุติคุณกำลังนอนอยู่บนเตียง กล้ามเนื้อคอหย่อนตัว ลิ้นตกปิดทางเดินหายใจ 20 วินาที สมองสั่งให้ตื่นเล็กน้อย หายใจต่อ คุณไม่รู้ตัว แต่หัวใจปั๊มแรง คืนหนึ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายร้อยครั้ง สมองไม่ได้พักเต็มที่ ร่างกายเหนื่อยสะสม ความรุนแรงของ OSA เบา หยุดหายใจไม่เกิน 5 ครั้งต่อชั่วโมง ปานกลาง 5-15 ครั้งต่อชั่วโมง รุนแรงมากกว่า 15 ครั้งต่อชั่วโมง ต้องปรึกษาแพทย์ด่วน ลองนึกภาพหลอดยางที่ลมผ่าน กรนเท่ากับท่อถูกบีบบางส่วนทำให้ลมผ่านยาก OSA เท่ากับท่อถูกบีบจนลมหยุดไหล ร่างกายต้องตื่นเพื่อหายใจ
เรามาอธิบายเรื่องกล้ามเนื้อคอหย่อนตัวกันสักนิดนะครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนเรานอนหลับ โดยเฉพาะในช่วง REM sleep ช่วงหลับลึกและฝัน ปกติร่างกายเราจะคลายตัวทุกส่วนเมื่อหลับ เพื่อพักผ่อน กล้ามเนื้อคอและเพดานอ่อนก็หย่อนตัวตามธรรมชาติทำให้ทางเดินหายใจแคบลงเล็กน้อย ในคนบางคน น้ำหนักเกิน อายุเพิ่ม โครงสร้างคอลิ้นใหญ่ การหย่อนตัวนี้จะมากเกินไปทำให้ทางเดินหายใจบางส่วนปิดชั่วคราว นั่นเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้กรนเกิดขึ้น และในบางคนที่รุนแรงทำให้เกิด OSA เปรียบง่ายๆ คือ เหมือนเวลาเอาสปริงหรือสายยางที่ยืดตึงไว้ แล้วปล่อยให้หย่อนลง มันจะบีบตัวหรือหดตัวทำให้ของไหลผ่านลำบาก ของไหลในที่นี้คืออากาศที่เราหายใจ สรุปคือ กล้ามเนื้อคอหย่อนตัว เท่ากับการคลายตัวตามธรรมชาติของกล้ามเนื้อคอเมื่อหลับ แต่บางครั้งทำให้ทางเดินหายใจแคบและเกิดกรน หรือหยุดหายใจขณะนอนหลับได้
ผลกระทบระยะสั้นที่เห็นได้ ง่วงมากทั้งวันแม้จะนอนครบ 8 ชั่วโมง ปวดหัวตอนเช้า เพราะสมองขาดออกซิเจน สมาธิลดลง ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ อารมณ์ขึ้นลงง่าย
ผลกระทบระยะยาว โรคหัวใจและหลอดเลือด หัวใจต้องปั๊มแรงขึ้นหลายร้อยครั้งต่อคืน ทำให้ความดันโลหิตสูง หัวใจวาย ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ เบาหวานชนิด 2 OSA ทำให้ร่างกายดื้อต่ออินซูลินมากขึ้น สมองและการรับรู้ ง่วงสะสม ความจำลดลง การตัดสินใจช้าลง สถิติสนับสนุน ผู้ชายอายุ 35-65 ปี ประมาณ 20-30%มี OSA ผู้หญิงอายุ 35-65 ปี ประมาณ 35% การรักษา OSA ลดความเสี่ยงโรคหัวใจลงได้ประมาณ 30-40%
สัญญาณเตือน กรนดังมาก หยุดหายใจเป็นพักๆ ตื่นกลางดึกโดยไม่รู้ตัว ง่วงทั้งวัน สมาธิลด อารมณ์แปรปรวน ขับรถแล้วง่วงบ่อย ลองสังเกตตัวเองหรือคนข้างๆ ถ้ามีสัญญาณเหล่านี้รีบปรึกษาแพทย์
วิธีป้องกันและแก้ไขทั่วไป 1. ปรับท่านอน นอนตะแคง ลดโอกาสลิ้นตกปิดทางเดินหายใจ 2. ลดน้ำหนักหรือออกกำลังกาย ช่วยลดไขมันรอบคอ ทำให้ทางเดินหายใจโล่งขึ้น 3. หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์หรือยานอนหลับก่อนนอน ลดการคลายตัวของกล้ามเนื้อคอ 4. อุปกรณ์ช่วยหายใจ CPAP หรือเครื่องมือทันตกรรมสำหรับ OSA รุนแรง 5. ตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อเช็คหัวใจ ความดันและน้ำหนัก
วิธีช่วยเหลือฉุกเฉิน ปฏิบัติเมื่อเกิด OSA 1. ปรับท่านอนทันที พลิกตัวให้นอนตะแคง 2. กระตุ้นให้ตื่นเล็กน้อย ตบไหล่เบาๆ หรือเรียกชื่อ 3. ใช้หมอนรองคอหรือที่นอนเฉพาะทาง เพิ่มความสูงศีรษะและคอ 4. อุปกรณ์ช่วยหายใจ CPAP BiPAP สำหรับผู้ที่แพทย์วินิจฉัย OSA รุนแรง 5. บันทึกอาการก่อนพบแพทย์ จำนวนครั้งที่หยุดหายใจ ความดังกรน อาการง่วงกลางวัน 6. ดูแลสุขภาพโดยรวม ลดน้ำหนัก ออกกำลังกาย หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์
หลายคนบอกว่าเวลาที่แฟนนอนกรนหนักๆ ก็ชอบบีบจมูกเขา แต่ความจริงมันไม่ได้ช่วยให้กรนหาย แถมทำให้แฟนสะดุ้งตื่นกลางคืน หรือรู้สึกอึดอัดไปด้วย ซึ่งก็ส่งผลต่อการนอนของเราทั้งคู่เหมือนกันนะ ถ้าคุณเองหรือคนรอบตัวมีปัญหากรนหนักๆ หรือสงสัยว่าอาจเป็น OSA อย่ารอช้า ลองสังเกตตัวเอง และอย่าลืมกด subscribe ช่องแก่อะเกนไว้เลยครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องสุขภาพดีๆ และเคล็ดลับง่ายๆ ที่คุณเอาไปใช้ได้จริงทุกสัปดาห์ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ